สวัสดีครับพวกเรา Nof Studio วันนี้เราจะมาสปอยหนังเรื่องปฏิบัติการเดือดล่าบันทึกสุดขอบโลก เป็นเรื่องราวของนักล่าสมบัติสุดเก่งที่มีชื่อว่าเบนและภาคนี้ก็เป็นภาคสองของหนังเรื่องนี้แล้ว ในภาคนี้เบนต้องตามหาความจริงเกี่ยวกับหน้าบันทึกที่หายไป แถมปู่ใหญ่ของตระกูลเบนก็ยังถูกกล่าวหาว่ามีส่วนเกี่ยวข้องกับการตายของอับราฮัมลินคอล์นทำให้เบนต้องตามหาความจริงในหน้าหนังสือที่หายไปพร้อมกับพิสูจน์ว่าปู่ใหญ่ของเขานั้นมีส่วนเกี่ยวข้องกับการตายของอับราฮัมลินคอล์นจริงหรือเปล่า เรื่องราวจะเป็นเช่นไรต่อไปเชิญติดตามรับชมรับฟังได้เลยครับ หนังเปิดเรื่องมาที่วอชิงตันดีซีวันที่ สิบสี่ เมษายน ปี หนึ่งพันแปดร้อยหกสิบห้า เป็น ห้า วันหลังจากสงครามกลางเมืองจบ มีกลุ่มคนได้เข้ามาหาโทมัสเกตซึ่งเป็นปู่ใหญ่ของตระกูลพระเอก พวกเขาได้นำสมุดไดอารี่ของชายคนหนึ่งที่มีชื่อว่าโบสเอามาให้โทมัสไขปริศนาว่าในหน้านี้ของไดอารี่มันหมายความว่ายังไง และโทมัสจึงได้นั่งไขปริศนาให้พวกเขา แต่หนึ่งในกลุ่มคนนี้ก็ได้ปลีกตัวออกไป และได้เข้าไปหาประธานาธิบดีอับราฮัมลินคอล์นเขาได้ลอบสังหารลินคอล์นจากด้านหลังและลินคอล์นก็ได้เสียชีวิต ส่วนโทมัสเขาก็ได้ไขปริศนาออกได้ว่าคำใบ้พวกนี้มันคือลายแทงขุมทรัพย์ที่บอกถึงทองคำของเมืองซิโบลาพร้อมกับได้เห็นเข็มกลัดของคนที่เอาปริศนานี้มาให้เขาไขซึ่งมันก็คือกลุ่ม เค จี ซี กลุ่มหัวรุนแรงของทางใต้ที่ตั้งใจจะโค่นอำนาจขั้วอำนาจทางเหนือ ชายคนนี้จึงได้เอาปืนขึ้นมาขู่ให้ทางโทมัสน่ะรีบไขปริศนาให้เสร็จ แต่โทมัสก็ได้ใช้จังหวะที่ทุกคนกำลังวุ่นวายกับการตายของลินคอล์นได้ฉีกเอาหน้าสมุดที่เขาไขปริศนาได้เอาไปเผาทิ้ง แต่ชายคนนี้ก็ได้ยิงเข้าไปที่โทมัสและรีบไปเก็บไดอารี่ส่วนที่เหลือมา จากนั้นเขาก็ได้รีบหนีไปทันที โทมัสได้บอกกับชาวลูกชายของเขาว่านี่ที่ทุกคนต้องชดใช้ จากนั้นโทมัสก็ได้เสียชีวิตลงและหนังก็ได้ตัดภาพมาที่ปัจจุบัน เบนเกตเขากำลังเล่าเรื่องนี้ให้กับคนที่เข้ามาฟังงานของเขาฟังว่า ถ้าโทมัสไม่ตัดสินใจเผาไดอารี่หน้านั้นของโบ๊ทไปแล้วก็กลุ่ม เค จี ซี ที่ขายชาติก็จะได้รู้ว่ามหาสมบัติทองคำของเมืองซิโบลานั้นอยู่ที่ไหน ถ้าพวกเขาเจอพวกเขาก็จะมีกำลังรบมากมาย และเอากำลังรบนั้นมาต่อต้านทางเหนือและพวกเขาก็จะยึดประเทศได้ แต่ตอนนั้นพวกเขาไม่สามารถหาทองแห่งเมืองซิโบลาเจอพวกเขาจึงได้แพ้ในสงครามกลางเมือง ทุกคนจึงได้ลุกขึ้นปรบมือและก็ยกย่องว่าโทมัสเกตนั้นเปรียบเสมือนวีรบุรุษที่ทำให้พวกเขานั้นชนะสงคราม แต่ก็ได้มีชายคนหนึ่งเดินเข้ามาซึ่งชายคนนี้ก็มีชื่อว่ามิส มิสได้กล่าวกับทุกคนว่าเขามีคุณปู่ที่อยู่ในยุคเดียวกันกับที่ลินคอล์นตาย และคุณปู่ของเขาก็มักจะเล่าให้ฟังว่าในคืนที่ลินคอล์นตายเป็นโทมัสเกตต่างหากที่เรียกประชุมทุกคน และบันทึกหน้าสุดท้ายที่อื้อฉาวที่บอกว่าโดนเผาไป มันก็ได้มีเศษเสี้ยวที่ทุกคนเก็บมาได้ ซึ่งเศษเสี้ยวนั้นมันก็ได้มีเขียนชื่อว่ารายชื่อฆาตกรที่วางแผนจัดการกับประธานาธิบดีลินคอล์นหนึ่งในนั้นก็มีชื่อโทมัสเกตนี่อาจจะหมายความว่าโทมัสเกตเป็นผู้วางแผนทุกอย่างเพื่อจะสังหารประธานาธิบดีลินคอล์นแพทริกเกตพ่อของเบนจึงได้ยืนยันว่าคุณปู่ของเขานั้นเล่าให้เขาฟังด้วยตัวของเขาเอง ว่าเรื่องทั้งหมดที่พวกเขากล่าวบนเวทีนั้นเป็นเรื่องจริง และคุณปู่ของเขาไม่มีทางทำเรื่องแบบนั้นเด็ดขาด แต่ว่ากระดาษที่ทางมิดนำมามันก็ดันตรงกับรอยฉีกของสมุดของโบ๊ท ทำให้ทางเบนต้องออกตามหาความจริงเกี่ยวกับเรื่องนี้ เบนได้ไปหาเพื่อนเก่าไรรี่ ซึ่งตอนนี้ไรรี่ก็กำลังลำบาก จากภาคแรกที่เขานั้นได้เงินมามหาศาล เขาจึงได้จัดตั้งบริษัทปลอมๆขึ้นมา จนเขาโดนสรรพากรตรวจสอบและยึดทรัพย์ทั้งหมดของเขาไป เบนได้มาขอให้ไรรี่ช่วยในการเข้าไปในบ้านของเชส เพราะเชสกับเบนนั้นทะเลาะกันและเบนก็ไม่สามารถเข้าบ้านได้เพราะเธอเปลี่ยนรหัส พวกเขาจึงได้งัดเข้าไปภายในบ้านของเชส เพื่อจะไปเอาบัตรประจำตัวของเชสมา เพื่อที่จะเข้าไปภายในหอจดหมายตรวจสอบบันทึกของโบ๊ทแต่ในขณะที่พวกเขาได้บัตรของเชสมาแล้วและกำลังจะออกจากบ้าน เชสก็ได้เดินทางกลับมาที่บ้านพอดีพร้อมกับหนุ่มคนหนึ่งแต่เมื่อเชสเจอเบนเธอจึงได้ให้หนุ่มคนนั้นกลับไปก่อน เบนจึงได้พูดกับเชสตรงๆว่าขอดูบันทึกของโบ๊ทได้ไหมตรวจสอบบันทึกนั้นพร้อมกับใช้คลื่นอินฟราเรดเชสจึงได้ยอมช่วยเบนพร้อมกับตรวจสอบและพวกเขาก็ได้เจอว่ามันเคยมีรอยกดทับของปากกาและพวกเขาก็ได้ถอดอักษรออกมาได้เป็นอักษรคู่ ซึ่งมันก็คืออักษรที่ทางโทมัสเกตนั้นเคยเขียนเอาไว้และเอากระดาษแผ่นหน้าไปเผา เบนจึงต้องไขปริศนาต่อไปว่าอักษรคู่พวกนี้มันหมายความว่าอะไร ในฝั่งของทางตำรวจตอนนี้ปีเตอร์ก็ได้รู้ข่าวแล้วว่าเบนโจทก์เก่ากำลังมีข่าวอื้อฉาวเพราะวงตระกูลของเขาที่มีชื่อว่าโทมัสเกตอาจเป็นคนที่ทำการวางแผนฆ่าอับราฮัมลินคอล์นแต่ปีเตอร์ก็ได้มองต่างออกไปและเขาก็ได้บอกให้ลูกน้องตรวจสอบชายที่มีบันทึกหน้านั้นที่มีชื่อว่ามิดเขาเก็บหลักฐานใบนี้มากว่า หนึ่งร้อย ปีทำไมเพิ่งเอาออกมาตรวจสอบแต่ข่าวนี้มันก็เป็นข่าวใหญ่ว่าโทมัสเกตเป็นรายชื่อคนคนหนึ่งที่วางแผนฆ่าอับราฮัมลินคอล์นชื่อเสียงของโทมัสเกตกำลังจะมัวหมอง และเบนกับแพทริกก็ไม่ยอมให้มันเป็นแบบนั้นแน่นอน พวกเขาจะพิสูจน์ว่าที่โทมัสเกตตัดสินใจเผาไดอารี่หน้านั้นก็เพื่อไม่ให้กลุ่ม เค จี ซี นั้นเจอขุมทรัพย์ ไม่ใช่ว่าเผาเพื่อปกปิดว่าตัวเองนั้นมีส่วนเกี่ยวข้องกับการฆ่า ทางเดียวที่พวกเขาจะพิสูจน์ได้นั่นก็คือพวกเขาต้องหาขุมทรัพย์ให้เจอแพทริกจึงได้เล่าเรื่องที่คุณปู่ชาวเล่าให้เขาฟังว่าเขาเจออะไรบ้างตอนที่คุณปู่ชาวนั้นเห็นว่าทางโทมัสเกตจะตาย มันมีคำหนึ่งที่ชาวนั้นได้ยินจากโทมัสนั่นก็คือหนี้ที่ทุกคนต้องชดใช้ และมันก็คือคำใบ้ของคำว่าตายหรือว่า death พวกเขาจึงเอาคำนี้ไปรวมกับอักษรคู่ที่พวกเขานั้นได้มา และมันก็ออกมาเป็นคำว่าราบูเล่เป็นชื่อของชายคนหนึ่งที่อยู่ในกลุ่มฟรีเมสัน และเขาก็ยังเคยสร้างเทพีเสรีภาพที่ที่หนึ่งเบนจึงรีบโทรบอกเรื่องนี้กับทางเชส เชสจึงได้รับทราบข้อมูลและเธอก็ได้เผลอพูดออกมา ซึ่งตอนนี้เธอก็ได้อยู่กับมิดหรือก็คือคนที่ออกมาแฉปู่ทวดของเบน และเธอจึงได้วางสายเบนและคุยกับมิดต่อ เบนจึงได้เดินทางกับไรรี่ไปที่เทพีเสรีภาพ พวกเขาได้อ่านข้อความที่เทพีเสรีภาพและก็ได้ไขปริศนาได้ว่า ต้องไปหาข้อมูลที่โต๊ะแฝดโต๊ะหนึ่งซึ่งมันเป็นโต๊ะที่ดังมากๆสำหรับประวัติศาสตร์ ในฝั่งของทางตำรวจหรือว่าปีเตอร์ พวกเขาก็ได้รู้ประวัติของมิดแล้วว่าเขาคือใคร เขาคือทหารรับจ้างและก็พ่อค้าของเก่าจากนั้นหนังก็ได้ตัดภาพมาที่พ่อของเบน เขาได้กลับมาที่บ้านแล้วเขาก็ได้โดนทำร้าย ซึ่งคนที่ทำนั่นก็คือมิด เขาได้มาแฮ็กโทรศัพท์ของพ่อเบนเพื่อแอบฟัง จากนั้นพวกเขาก็ได้ออกจากบ้าน ทันทีที่พ่อเบนตื่นเขาก็ได้โทรบอกเบนทันที แต่พ่อเบนก็บอกว่าเขานั้นไม่เป็นอะไร และให้เบนทำภารกิจต่อเลย ซึ่งตอนนี้เบนกำลังจะไปที่ลอนดอน พร้อมกับบอกสถานที่กับพ่อของเขา และมิดก็ได้แอบฟังอยู่ ซึ่งมิดก็ได้รู้แล้วว่าเบนนั้นอยู่ไหน แล้วเขาก็จะตามเบนไปเพื่อตามหาสมบัติเช่นกัน เบนได้เข้ามาที่พิพิธภัณฑ์ที่โต๊ะที่พวกเขาต้องการนั้นตั้งอยู่ แต่โต๊ะมันก็อยู่ที่ห้องในสุดเบนจึงได้วางแผนว่าจะก่อความวุ่นวายและโดนจับเข้าไปข้างใน แต่แล้วอยู่ๆทางเชสก็ได้เข้ามาทักเบน และเชสก็ได้บอกว่าพ่อของเบนนั้นโทรบอกว่าเบนนั้นมาที่นี่เธอจึงจะมาช่วย เบนจึงได้แกล้งทะเลาะกับเชสและทั้งสองคนก็ได้โดนเจ้าหน้าที่จับเข้าไปภายในห้อง ไลรี่ได้ช่วยทั้งสองคนออกมาจากห้องขังและทั้งสองคนก็ได้ขึ้นลิฟต์ไปที่ห้องจัดแสดงโต๊ะ ทั้งสองคนได้เข้าไปถึงโต๊ะได้และได้ไขปริศนาของโต๊ะ สิ่งตอบแทนก็คือพวกเขาได้แผ่นไม้เก่าๆมาแผ่นหนึ่งไลรี่จึงได้เปิดสัญญาณเตือนไฟไหม้ของพิพิธภัณฑ์ทำให้ทุกคนนั้นแตกตื่นและพวกเขาก็ได้หนีออกมาได้อย่างง่ายๆ แต่เมื่อพวกเขาออกมาจากพิพิธภัณฑ์มิดก็ได้เข้ามาไล่ล่าพวกเขาทันที ลูกน้องของมิดนั้นเยอะมากพวกเขานั้นหนีไม่พ้นทำให้เบนได้ถ่ายรูปแผ่นไม้นี้เอาไว้และโยนมันลงน้ำพวกมิดจึงหยุดไล่ล่าพวกเบนและได้กระโดดลงน้ำไปเพื่อเก็บแผ่นไม้ ส่วนพวกเบนก็ได้กลับมาหาแพทริกพ่อของเขาแพทริกได้ทำการอ่านแผ่นป้ายแต่เขาก็ไม่สามารถอ่านได้ทั้งหมด แต่มีคำหนึ่งนั้นบอกถึงกรุงซีโบลาและตำนานของนครทองคำก็มีว่า ในอดีตเมื่อนานมาแล้ว กองเรือสเปนได้ล่มใกล้ชายฝั่งฟลอริดา มีคนที่รอดชีวิตจากเหตุการณ์นั้น สี่ คน และหนึ่งในนั้นก็คือคนที่เป็นทาสที่มีชื่อว่าเอสทาบัน เขาได้เข้าไปช่วยเหลือหัวหน้าเผ่าเผ่าหนึ่งไว้ เผ่านี้จึงได้ตอบแทนเขาโดยการพาเขาไปที่นครทองคำนครที่ทุกอย่างสร้างมาด้วยทองคำแต่หลังจากที่เอสทาบันเคยไปแล้ว เขาก็พยายามกลับไปที่เมืองทองคำอีกแต่เขาก็หามันไม่เจอ จนข่าวได้แพร่ออกไปหลายคนหลายเมืองและพวกเขาก็ออกมาตามหาทองคำและได้เกิดสงครามแย่งชิงกัน แต่ท้ายที่สุดก็ไม่เคยมีใครเจอเมืองหลวงทองนี้เลย พวกเขาต้องรีบถอดรหัสแผ่นป้ายที่เหลือให้เร็วที่สุด และคนที่ถอดรหัสโบราณนี้ได้เก่งที่สุดตอนนี้เท่าที่พวกเขารู้จักก็มีเพียงแค่คนเดียวนั่นก็คือแม่ของเบน ซึ่งแม่และพ่อของเบนนั้นได้แยกทางกันไปนานแล้ว พ่อของเบนก็ไม่ค่อยอยากจะไปหาเธอสักเท่าไหร่ แต่ด้วยความที่ต้องกู้ชื่อเสียงของวงตระกูลพ่อเบนจึงยอมที่จะไปขอร้องแม่ของเบน ซึ่งแม่ของเบนก็ยอมที่จะถอดรหัสช่วย และรหัสมันก็คือพญานกจะพาไปที่วิหารศักดิ์สิทธิ์ แต่แผ่นป้ายนี้มันเป็นเพียงแค่ครึ่งเดียวเท่านั้น ซึ่งพวกเราต้องหาอีกครึ่งหนึ่งซึ่งอีกครึ่งหนึ่งก็อยู่ที่โต๊ะแฝดอีกตัวหนึ่งซึ่งโต๊ะแฝดของโต๊ะแรกที่พวกพระเอกไปเปิดมา มันอยู่ที่ทำเนียบขาว พวกเขาก็ได้คิดว่าจะทำยังไงถึงจะเข้าไปถึงโต๊ะในทำเนียบขาวได้ เชสจึงได้นึกขึ้นมาได้ว่า คนที่มาจีบเธอที่ไปส่งเธอที่บ้านตอนต้นเรื่อง เขาทำงานอยู่ที่ทำเนียบขาว เธอจึงได้ขอให้ชายคนนั้นช่วย และเชสกับเบนก็สามารถเข้าไปถึงโต๊ะในทำเนียบขาวได้สำเร็จ พวกเขาได้ไขปริศนาโต๊ะจนเกตลับของโต๊ะนั้นได้เปิดออก แต่เมื่อเปิดออกมาแล้วมันกลับไม่มีแผ่นไม้ เพราะแผ่นไม้โดนประธานาธิบดีสักคนหนึ่งเจอและเอาออกไปแล้ว ภายในลิ้นชักนั้นปรากฏเพียงแค่สัญลักษณ์ของนกตัวหนึ่ง มันคือสัญลักษณ์ของนกอินทรีที่ถือมวลสาร ไลรี่จึงบอกว่าสัญลักษณ์นี้มันเป็นสัญลักษณ์ของประธานาธิบดี มันคือเอกสารลับที่มีเพียงแค่ประธานาธิบดีเท่านั้นที่มีสิทธิ์อ่าน เบนจึงได้เอาสัญลักษณ์นี้ไปถามกับตำรวจนั่นก็คือปีเตอร์ ปีเตอร์ก็บอกว่าสัญลักษณ์นี้น่ะ มีคนสมทบคิดว่ามันคือสัญลักษณ์ของความลับของประธานาธิบดี ซึ่งความลับนั้นก็คือหนังสือเล่มหนึ่ง เขาเคยได้ยินมาแค่นี้และเขาก็ไม่รู้ด้วยว่าหนังสือนั้นมีจริงหรือเปล่า ซึ่งคนเดียวที่รู้นั่นก็คือประธานาธิบดี จากนั้นปีเตอร์ก็ได้พาเบนออกมาข้างนอกและก็ได้บอกความจริงกับเบนว่าจริงๆแล้วหนังสือเล่มนั้นน่ะมันมีจริงแต่ตอนที่อยู่ในสถานีตำรวจเขาไม่สามารถบอกได้แต่ตอนนี้เราอยู่ด้านนอกเขาจะบอกในฐานะเพื่อนหนังสือนี้จะถูกส่งมอบให้กับประธานาธิบดีแต่ละรุ่นเบนจึงได้มาบอกกับทางเชสแพทริกและไลรีว่าเขาอยากอยู่กับประธานาธิบดีตัวต่อตัวเพื่อถามเรื่องหนังสือแต่มันก็เป็นไปไม่ได้ที่เขานั้นจะอยู่กันสองต่อสองเบนจึงบอกว่างั้นเขาจะทำการลักพาตัวประธานาธิบดีซึ่งวันนี้มีงานเลี้ยงฉลองของคนใหญ่คนโตเบนก็ได้ปลอมตัวเข้าไปภายในงานและไปตีสนิทกับประธานาธิบดีซึ่งเบนนั้นมีเอกสารใบหนึ่งซึ่งประธานาธิบดีที่มีชื่อว่าจอร์จวอชิงตันเป็นคนวาดขึ้นมาเองมันคือแผนที่ห้องลับที่จอร์จวอชิงตันนั้นไปพบเจอและก็ไม่มีใครเจออีกเลยทำให้ประธานาธิบดีคนปัจจุบันสงสัยและอยากรู้อยากเห็นมากว่าที่นี่นั้นเป็นยังไงเขาจึงได้ตามเบนไปเพื่อสำรวจเส้นทางลับนี้แล้วเบนก็ได้ขังประธานาธิบดีไว้กับเส้นทางลับกับเขาสองต่อสองพร้อมกับบอกเรื่องจริงทุกอย่างกับประธานาธิบดีว่าเขาต้องใช้หนังสือเล่มนั้นเพราะหนังสือนั้นมันจะมีบันทึกที่เก็บแผ่นไม้อีกชิ้นหนึ่งไว้เบนเขาต้องการเพียงแค่ค้นหาสมบัติและลบมลทินให้กับโทมัสเกตส่วนสมบัติที่เขาเจอเขาก็จะมอบให้กับประเทศและประธานาธิบดีก็สามารถมอบสมบัตินี้ให้กับคนรุ่นหลังได้ประธานาธิบดีจึงยอมบอกที่ซ่อนของหนังสือว่ามันอยู่ที่หอสมุดแห่งชาติและได้บอกรหัสผ่านกับเบนไปด้วยแต่ประธานาธิบดีมีแค่ข้อแม้เดียวที่ให้กับเบนนั้นก็คือเบนต้องหาสมบัติให้เจอเพราะถ้าเบนไม่เจอเบนจะกลายเป็นผู้ที่ลักพาตัวประธานาธิบดีตอนนี้คนกว่าสองร้อยคนที่อยู่ภายในงานพวกเขาเห็นว่าประธานาธิบดีนั้นมากับเบนถ้าเบนไม่สามารถเอาสมบัติกลับมาได้เขาจะไม่มีข้ออ้างในการช่วยเบนและอีกอย่างหนึ่งประธานาธิบดีนั้นบอกว่าให้เบนอ่านหน้า สี่สิบเจ็ด ให้ได้ส่วนทางตำรวจปีเตอร์ก็ได้รับแจ้งว่าประธานาธิบดีโดนเบนเกตลักพาตัวไปในฝั่งของเบนเชสและไลรีพวกเขาได้มาที่หอสมุดแห่งชาติและได้ไปเอาหนังสือของประธานาธิบดีมาพร้อมกับเปิดมันอ่านพวกเขาได้เจอหน้าที่มีการบันทึกเกี่ยวกับนครทองคำว่าในปี หนึ่งพันแปดร้อยหกสิบห้า ควีนวิกตอเรียส่งสารลับสองฉบับฉบับแรกนั้นส่งให้กับฝ่ายใต้เรื่องเกี่ยวกับนครทองคำนั่นหมายความว่าทางควีนได้ทำการสนับสนุนฝ่ายใต้ด้วยเช่นกันตอนนั้นฝ่ายเหนือก็อ่อนแอฝ่ายใต้ก็อ่อนแอถ้ารวมทั้งสองฝ่ายได้มันก็จะดีสารลับฉบับที่สองคือเรื่องที่ให้ติดต่อชายคนหนึ่งที่มีชื่อว่าลาบูเล่ให้เขาทำการสร้างปริศนาซึ่งมันก็คือปริศนาอักษรที่เขียนอยู่ในไดอารี่ของโบสและเป็นหน้าไดอารี่ที่ทางโทมัสเกตทำลายพร้อมกับมีรูปถ่ายที่แนบมาด้วยซึ่งรูปถ่ายนี้ก็คือแผ่นป้ายไม้ที่หายไปจากทำเนียบขาวจากนั้นก็ได้มีบันทึกต่อจากประธานาธิบดีคนหนึ่งในปี หนึ่งเก้าสองสี่ ว่าเขาเป็นคนเจอแผ่นไม้นี้และเขาก็ได้ทำลายแผ่นไม้ก่อนที่จะทำลายเขาได้ถ่ายรูปเอาไว้จากนั้นเขาก็ได้ไปทำลายสัญลักษณ์ที่เมารัชมอร์ซึ่งเป็นรูปปั้นของหน้าประธานาธิบดีเขาได้สั่งให้ทำลายสัญลักษณ์เพื่อไม่ให้ผู้ใดไปเจอนครทองคำและเพื่อปกป้องมันจากพวกที่ไม่หวังดี แต่แล้วทันใดนั้นตำรวจก็ได้เข้ามาภายในหอสมุดนี้ พวกพระเอกนั้นรีบหนีออกไปทันที จากนั้นก็ได้ถ่ายรูปแผ่นป้าย ส่งรูปแผ่นป้ายนี้ไปให้กับพ่อของเขาเพื่อไปให้แม่นั้นแปลให้ และในฝั่งของพวกเบนก็สามารถหนีจากทางตำรวจมาได้ แต่ตอนที่เบนส่งรูปให้กับพ่อของเขา นั่นมันก็เท่ากับว่าเบนก็ได้ส่งรูปให้กับมิดด้วยเช่นกัน เพราะมิดกำลังแฮกข้อมูลโทรศัพท์ของพ่อเบนอยู่ มิดได้เดินทางมาหาแม่ของเบนก่อนที่พ่อของเบนนั้นจะมาถึง เพื่อบอกให้แม่ของเบนแปลอักษรนี้ให้ จากนั้นก็ให้โกหกพ่อของเบนที่กำลังจะให้มาแปลอักษรให้เช่นกัน โกหกยังไงก็ได้ให้พ่อของเบนนั้นไปอีกทีหนึ่ง ถ้าแม่ของเบนไม่โกหกแล้วก็ เขาจะทำการฆ่าพ่อของเบนซะ ทำให้เมื่อพ่อเบนมาถึงแม่ของเบนก็ได้โกหกว่าแผ่นป้ายนี้มันหมายความว่ายังไง และเมื่อพ่อของเบนเดินออกไปแล้ว มิดก็ได้เดินเข้ามาและบอกกับทางแม่เบนว่า แท้จริงแล้วแผ่นป้ายสองแผ่นป้ายน่ะมันก็แค่ส่วนหนึ่งของปริศนา มันต้องใช้เบาะแสที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งนั่นก็คือจดหมายที่ทางควีนนั้นส่งให้กับฝ่ายใต้ ซึ่งจดหมายนี้บอกเบาะแสที่ต้องเอามาประกอบกับแผ่นป้ายทั้งสองแผ่น มันเป็นสมบัติที่ทางตระกูลของเขาตกทอดมากว่า หนึ่งร้อยสี่สิบ ปีแล้ว และมิดก็เริ่มที่จะเผาทำลายจดหมายนี้ทันทีพร้อมกับบอกว่าต่อไปนี้จะมีเพียงเขาเท่านั้นที่หานครทองคำเจอ เพราะพวกเบนนั้นมีเพียงแค่แผ่นป้ายสองอัน ไม่มีจดหมายของทางควีน และมิดจึงได้จับตัวแม่ของเบนไปที่เมารัชมอร์เพื่อจะหานครทองคำ แต่เมื่อพวกเขาไปถึงพวกเขาก็ได้เจอกับเบนที่ดักรออยู่ แท้จริงแล้วที่แม่ของเบนบอกกับพ่อของเบนมันเป็นคำใบ้ที่ส่งมาถึงเมารัชมอร์ด้วยเช่นกัน เบนจึงให้ข้อเสนอกับมิดว่าถ้ามิดไขปริศนาเองแล้วก็จะใช้เวลานาน ซึ่งตอนนี้พวก เอฟ บี ไอ และตำรวจกำลังตามจับเบนอยู่ เดี๋ยวเบนจะช่วยไขปริศนาเพื่อให้มันเร็วขึ้น เบนนั้นขอเพียงแค่พิสูจน์ความบริสุทธิ์ของโทมัสเกตปู่ของเขา ส่วนสมบัติที่เจอทั้งหมดมิดก็เอาไปได้เลย แต่ก็มีข้อแม้ว่าพวกพระเอกนั้นจะขึ้นไปตามหาสมบัติให้กับมิด ส่วนมิดถ้าอยากตามมามิดตามมาได้คนเดียวเท่านั้น ห้ามให้ลูกน้องของเขานั้นตามมา และเมื่อขึ้นไปที่เมารัชมอร์ มิดก็ได้บอกคำใบ้แรกที่ควีนนั้นเขียนเอาไว้ในจดหมายให้ประตูเข้าจะเผยให้เห็นได้ก็ต่อเมื่อฝนไร้เมฆนี่คือคำใบ้แรก เบนจึงได้ถอดคำใบ้และมันก็หมายความว่าให้พวกเขานั้นทำให้หินที่นี่นั้นเปียกให้หมด และต้องมีแสงแดดในการส่องเข้ามาที่หิน พวกเขาได้รดน้ำที่หินไปจนทั่วและได้เจอกับสัญลักษณ์ของพญานก ซึ่งก็ตรงกับแผ่นป้ายแรกที่บอกว่าพญานกจะพาไปที่วิหารศักดิ์สิทธิ์ และเมื่อพวกเขาเจอสัญลักษณ์แล้ว พวกเขาก็ได้รับคำใบ้ใหม่จากมิตรว่าเจ้าต้องสละมือให้กับหัวใจของนักรบ เบนจึงจะเป็นผู้ที่เสียสละ เขาเอามือเข้าไปภายในช่องที่มีสัญลักษณ์ จากนั้นเขาก็ได้ตะโกนขึ้นมาพร้อมกับความเจ็บปวด และเขาก็ได้เฉลยทีหลังว่าเขานั้นล้อเล่น ข้างในนั้นมันได้มีคันโยกเมื่อเบนโยกออกมา ด้านหลังของพวกเขาก็เผยให้เห็นว่ามีถ้ำถ้ำหนึ่งมันเปิดออกและพวกเขาก็ได้เข้าไป พวกเขาได้เจอกับกลไกที่มันเอาไว้เปิดถ้ำไรลี่นั้นลองไปจับเล่นดูและทันใดนั้นกลไกมันก็ได้พังลงทำให้ประตูนั้นปิดพวกเขาทุกคนได้ติดอยู่ในถ้ำนี้และทางเดียวที่พวกเขาจะออกไปได้นั้นก็คือพวกเขาต้องเข้าไปในถ้ำต่อและเมื่อเข้าไปในถ้ำพวกเขาก็ดันโดนกับดักจนทำให้เบน เชส ไลลี่ และมิดได้แยกไปอีกทางหนึ่งส่วนพ่อและแม่ของเบนก็แยกกันไปอีกทางหนึ่งฝั่งของพวกเบนเขาได้เข้ามาในถ้ำเรื่อยๆและก็ได้เจอกับที่ที่หนึ่งที่มีน้ำเต็มไปหมดและมันก็ไม่มีที่ไปเบนได้ไปเจอคันโยกในการปิดทางน้ำและพวกเขาก็ได้ปิดทางน้ำจนเผยให้เห็นว่าด้านล่างนั้นมันมีทางลงไปพวกเขาได้เดินตามทางลงไปเรื่อยๆจนสุดท้ายพวกเขาก็ได้เจอกับนครทองคำตำนานนั้นมันมีอยู่จริงนครทองคำนั้นมันมีอยู่จริงและตอนนี้พวกเขาก็สามารถล้างมลทินให้กับโทมัสเกตได้แล้วมิดจึงได้กล่าวขอโทษเบนว่าขอโทษด้วยเรื่องของปู่ทวดของเขาเพราะที่จริงมิดต้องการจะตามหาเมืองทองคำแห่งนี้เพื่อเป็นการจารึกในประวัติศาสตร์ว่าครอบครัวของเขาหรือว่าตระกูลของเขาเป็นผู้ที่ค้นพบสมบัติของชาติที่ไม่เคยมีใครค้นพบมาก่อนและการแต่งเรื่องให้ปู่ของเบนเป็นผู้ต้องสงสัยในการฆ่าลินคอล์นก็เป็นทางเดียวที่ทำให้เบนหนักเข้ามามีส่วนเกี่ยวข้องกับการตามหาสมบัติชิ้นนี้ได้จากนั้นพ่อและแม่ของเบนก็ได้โผล่มาอีกฝั่งหนึ่งพวกเขาก็ได้มาถึงนครทองคำแห่งนี้แล้วเช่นกันในขณะที่ทุกคนกำลังชมความงามของนครทองคำอยู่นั้นประตูที่กั้นน้ำด้านนอกมันก็ได้แตกจนทำให้น้ำนั้นทะลักเข้ามาภายในพวกเขากำลังจะจมน้ำภายในนครทองคำและพวกเขาก็ได้เห็นว่ามันมีทางน้ำที่อยู่ด้านใต้แต่ทางน้ำมันก็มีประตูบานใหญ่อยู่บานหนึ่งมันต้องใช้คันโยกนั่นก็หมายความว่ามีคนคนหนึ่งต้องโยกคันโยกและคนนั้นก็จะไม่รอดมิดจึงได้ทำการจับตัวเชสเป็นตัวประกันและบอกว่าต้องมีคนคนหนึ่งไปเปิดประตูและจะไม่ใช่เขาแน่นอนเบนจึงได้อาสาเพราะว่ากลัวเชสจะเป็นอันตรายแต่ตัวหมุนเปิดประตูมันก็ได้หนักมากทำให้เบนนั้นไม่สามารถหมุนได้ด้วยตัวคนเดียวมิดจึงได้ตัดสินใจว่าเขาจะมาช่วยโยกและให้คนอื่นๆไปอยู่หลังประตูก่อนและสุดท้ายก็ให้เบนเป็นคนเปิดประตูไว้คนเดียวและมิดก็จะไปข้างหลังประตูและให้เบนปิดประตูและเบนก็เสียสละตัวเองแต่ในขณะที่ทุกคนกำลังจะลอดผ่านประตูน้ำมันก็ได้ทะลักเข้ามาแรงมากจนทำให้ตัวเบนนั้นกระเด็นไปที่หน้าประตูและประตูก็ได้ปิดลงมิดจึงได้ตะโกนบอกทุกคนว่าเขาตัดสินใจแล้วถ้ายังเป็นแบบนี้อยู่ทุกคนในนี้จะตายกันหมดเขาจะทำการเสียสละตัวเองและฝากทุกคนเป่าประกาศไปด้วยว่าวงตระกูลของเขานั้นเป็นคนที่ค้นพบที่นี่เขาต้องการมีส่วนร่วมในหน้าประวัติศาสตร์เบนพยายามตะโกนบอกมิดว่าพวกเรานั้นต้องรอดไปด้วยกันและให้มิดนั้นอย่าเพิ่งเปิดประตูเพราะถ้ามิดเปิดประตูตอนนี้แล้วก็ทุกคนที่อยู่หน้าประตูจะโดนกระแสน้ำพัดเข้าไปทันทีและไม่สามารถว่ายกลับไปช่วยมิดได้แต่มิดเขาก็ไม่ฟังเขาต้องการให้โลกนั้นได้รับรู้ว่าเขาเป็นคนค้นพบที่นี่เขาจึงได้เปิดประตูและทุกคนก็ได้ถูกน้ำพัดเข้าไปอีกฝั่งของประตูส่วนมิดเขาก็ทนแรงดันไม่ไหวและประตูก็ได้ปิดลงซึ่งคนที่อยู่ด้านในก็เหลือเพียงคนเดียวนั้นก็คือมิดและน้ำก็ได้ท่วมห้องนั้นและมิดก็ได้เสียชีวิตไปในที่สุดในฝั่งของพวกเบนพวกเขาได้ออกมาจากนครทองคำและเบนก็ได้โทรหาปีเตอร์ว่าเขาเจอนครทองคำแล้วจากนั้นตำรวจก็ได้เข้ามาจับตัวพวกเขาทุกคนเอาไว้ และได้พาเบนไปหาประธานาธิบดี ประธานาธิบดีเดินเข้ามาหาเบนและก็ได้พูดกับทุกคนว่า เท่าที่เขาจำความได้ ตอนแรกพวกเขาก็สำรวจอุโมงค์กันอยู่ อยู่ๆประตูมันก็ได้ปิดลง และเบนก็เป็นคนช่วยชีวิตเขาเอาไว้ สุดท้ายเบนก็ไม่โดนข้อหาลักพาตัวประธานาธิบดี และจากนั้นประธานาธิบดีก็ได้ให้พวกเขาดูหัวข่าวพรุ่งนี้ที่กำลังจะออกตีพิมพ์ หนังสือพิมพ์นั้นลงว่าเป็นความจริงที่โทมัสเกตเป็นฮีโร่ของประเทศ ไม่ใช่ฆาตกรแต่อย่างใด และตระกูลของพระเอกก็เป็นคนค้นพบสมบัติของชาติ เบนจึงได้ขอร้องพวกเขาว่าให้เพิ่มชื่อคนคนหนึ่งเข้าไปด้วยนั่นก็คือชายคนที่มีชื่อว่ามิดวิลกินสัน และประธานาธิบดีจึงได้ถามเบนไปว่า แล้วบันทึกหน้า สี่สิบเจ็ด ที่ประธานาธิบดีฝากให้เบนช่วยล่ะ เบนจึงบอกว่าเขาสามารถช่วยได้ ทุกคนก็งงว่าในบันทึกหน้า สี่สิบเจ็ด มีอะไร แต่ประธานาธิบดีกลับหันมาบอกพวกเขาว่าไม่มีอะไรหรอก จากนั้นหนังก็ได้ตัดภาพมาที่การค้นพบของนครทองคำพ่อและแม่ของเบนได้กลับมาคืนดีกัน และพวกเขาก็ได้มาทำงานร่วมกัน พวกเขาได้สำรวจนครทองคำแห่งนี้พร้อมกับเก็บหลักฐาน ในฝั่งของไรลี่ในขณะที่เขากำลังเก็บของอยู่นั้น ก็ได้มีหญิงสาวคนหนึ่งเข้ามาทักเขาว่า เขาเป็นคนเขียนหนังสือประวัติศาสตร์และเป็นนักผจญภัยหาสมบัติใช่ไหม แถมเธอยังได้เข้ามาขอลายเซ็นไรลี่ซึ่งไรลี่ก็ตกใจพร้อมกับปลื้มเป็นอย่างมาก ส่วนเชสและเบน พวกเขาก็ได้กลับมาคืนดีกัน เชสได้ชวนเบนย้ายกลับเข้าไปอยู่ในบ้านของเธอ จากนั้นทั้งคู่ก็ได้เข้าจูบกันและหนังก็ได้จบไปครับ ก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับเรื่องนี้ซึ่งเป็นภาคที่ สอง ในฝั่งของคะแนนนะครับ ไอ เอ็ม ดี บี ให้เรื่องนี้ไปที่ หกจุดห้า คะแนน ส่วน Rotten Tomato นักวิจารณ์ให้ไปที่ สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ คนดูให้ไปที่ หกสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ครับ สุดท้ายนี้หากมีข้อผิดพลาดประการใดขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ ขอบคุณทุกคนที่รับชมอย่าลืมนะครับ ถ้านึกถึงหนังให้นึกถึงนอฟขอบคุณมากๆเลยครับ สวัสดีครับ